สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยฟิล์มจะมารีวิว unbox นะคะ เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ เป็นยี่ห้อ iMAX นะคะ B หก เอ ซี ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นเวอร์ชั่นที่เก่าแล้วแหละ แต่ฟิล์มซื้อมาเพื่อเริ่มต้นในการเล่นพวก อาร์ ซี นะคะ ก็เราใช้เป็นตัวถูกก็ดีนะนะคะ ก็คือเริ่มต้นนะคะจะได้เรียนรู้ก่อนว่าการใช้งานมันเป็นยังไง แล้วก็ราคาตรงนี้นะคะ จะอยู่ในช่วง rate ประมาณ ห้าถึงแปดร้อย บาทนะคะ ที่เห็นนะ อันนี้ฟิล์มกดสั่งมานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะคะ iMAX B หก เอ ซี เท่าที่ทราบน่าจะ อ่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นสองอ่ะมันจะเป็นตรงนี้จะเขียนอีกอีกอีกรุ่นหนึ่งนะคะ แต่ว่าโอเค ซึ่งในตัวนี้น่ะมันก็น่าจะพอใช้งานได้ในระดับเบื้องต้นในราคา ห้าร้อย กว่าบาทที่แนะนำเพราะว่า คือ ไอ้เครื่องเล็กๆมันมีเนาะพันกว่าบาทหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าฟิล์มรู้สึกว่าการระบายความร้อนก็อาจจะเป็นสิ่งสำคัญในเครื่องชาร์จแบตเตอรี่เหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย สิ่งที่เขาเขียนตรงหน้ากล่องนะคะ มันรองรับอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะคะ แล้วก็สามารถชาร์จได้ พลังงานแรงจ่ายไฟ เอ ซี ดี ซี ตรงสลับนะคะ หก เซลล์ได้ถึง หก เซลล์เลยนะคะ มี เซ็นเซอร์อุณหภูมิ ซึ่งอาจจะต้องมี device หรือเปล่าไม่แน่ใจเพิ่มขึ้นมานะคะทำ discharge ได้นะคะ แล้วก็ มันก็มีเรื่องของสเปคที่ชาร์จก็คือ ตรงนี้นะคะจะมีชาร์จแบตลิเธียมได้นะคะลิเธียมฟอสเฟตลิเธียม ลิเธียมอะไรอ่ะตรงเนี้ย แล้วก็มีนิกเกิลแคดเมียมนะคะนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ leadacid พี บี เนี่ยได้สองถึงยี่สิบโวลต์นะคะ ตรงนี้ ไอ้นี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่ชนิดตะกั่วนะคะ leadacid ตะกั่วพวกแบตเตอรี่รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ได้นะคะลิเธียมไอออนได้ หนึ่งถึงหก เซลล์นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นิกเกิลแคดเมียมนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า เซลล์นะคะตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะทำการ balance แบตเตอรี่นะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานได้ด้วยนะคะ แล้วก็เท่าที่เห็นนะคะ มันก็จะมีโหมด storage ให้ด้วยนะคะ ก็คือเวลาที่เราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เกิน สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน หนึ่ง เดือนไปนะคะ เราก็ทำการ เก็บในโหมด storage นะคะ ซึ่งมันจะปรับประจุประจุอะค่ะอยู่ที่ประมาณ สามถึงเจ็ด สามจุดเจ็ด ถึง สามจุดแปด โวลต์โดยประมาณนะคะ สายที่เขาแถมมาให้นะคะ ตัวนี้เป็น ยู เอส bus มาให้แล้วนะคะ ก็ ยู เอส bus เป็นขั้วแบนนะคะ ที่เราใช้ในประเทศไทยของเรานะคะ แล้วก็ มันจะคล้ายๆสาย โน้ตบุ๊กเหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมีมาให้หนึ่งเส้นนะคะ ตัวนี้แกะกล่องเลยยังไม่ได้ผ่านไฟนะคะ ทุกคน อ่ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จอด้านในเขาจะมีติดฟิล์มไว้นะคะ ไม่เป็นไรไม่ต้องออกก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าเป็นเป็นสีฟ้าเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับ ปรับหน้ากล้องนิดนึงนะคะ มันสว่างไป อ่านี่นะคะ อ่าอลูมิเนียมนะตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้เป็นช่องที่เหมือนระบายความร้อน แต่ว่าแล้วมันออกจากตรงไหนล่ะ เออ มันก็เป็นเหมือนเป็นดีไซน์นะคะ แล้วก็ ตรงนี้แหละที่มันเป็นรูระบายความร้อนของแท้นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นพอร์ต ตัวนี้พอร์ต เอ ซี นะคะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะคะ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ประจุไฟ หนึ่งจุดห้า แอมป์น่าจะเป็นช่องนี้หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นเป็น ดี ซี เอ ซี นะคะ ตรงนี้เป็น ดี ซี เข้านะคะ เราใช้ไอตัวนี้ที่แถมมาก็จะใช้เป็นปลั๊กนี้นะคะ อ่าอันนี้นะคะเป็นปลั๊กนะคะที่เขาให้มานะคะ ปุ่มเราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ มันจะมีให้เลือกตามนี้นะคะ ก็คือมี battery type นะคะ stop เอ่อปุ่ม battery type ให้เลือก type ของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ มี ปุ่มหยุด นะคะ ดี อี ซี อะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะคะ in C start นะคะมีกดปุ่มเลื่อน status enter นะคะ แล้วก็มาดูที่ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อม พอร์ตชาร์จนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้เป็น balance นะคะ balance แบตเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันมี สอง เซลล์อ่ะตรงนี้เนี่ยมีเขียนดีกว่า สอง เซลล์ สาม เซลล์ สอง เซลล์ สาม เซลล์ สี่ เซลล์ ห้า เซลล์ แล้วก็ หก เซลล์ ตรงนี้เป็น balance charging socket นะคะ แล้วก็มีพอร์ตตรงนี้เป็น output เข้าอีกสายหนึ่งนะคะ ไม่รู้มีสายมาให้ไหม เดี๋ยวลองดูสายกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีสายให้ตรงนี้นะคะ เป็นปากคีบ แล้วก็เท่าที่เห็นก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ เป็น เอ็กซ์ ที หกสิบ แล้วก็ด้านหนึ่งเป็นเป็น อ่าตรงนี้เป็นสาย เอ็กซ์ ที หกสิบ ก็จะมีสายแยกมาให้ตามนี้อ่า นะคะ ก็อ้าวแล้วฉันจะชาร์จแบตเตอรี่ อาจจะต้องซื้อสายขึ้นมาแยกอีกนะคะสำหรับแบตเตอรี่ของเราแต่ละก้อนนะคะ มันอาจจะชาร์จพอร์ตไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะมี เจ เอส ที มาให้เป็นหลักๆ เจ เอส ที อ่าแล้วก็มีสายขั้วหนึ่งอะไรก็ไม่รู้แต่แบตเตอรี่ของฟิล์มมันไม่ได้ใช้ขั้วนี้นะคะ เดี๋ยวไปเอาสายลงมานะคะ ซึ่งในตอนนั้นเป็นเป็นสายที่เราซื้อแยกเอาไว้นะคะ แบตเตอรี่ที่ฟิล์มใช้ณตอนนี้ก็จะมีเป็นพวกนี้นะคะ อ่าเป็น lipo นะคะ ประมาณนี้นะคะหนึ่งเซลล์หนึ่งเซลล์ อันนี้สองเซลล์บวมน้องขึ้นอืดแล้วสองเซลล์สองเซลล์อันนี้สามเซลล์นะคะ สามเซลล์ ตามนี้นะคะที่ที่ฟิล์มได้ได้มีการใช้งานนะคะ อ่าแล้วเราก็ทำการใส่ตัวแปลงเข้าไปนะคะ ปั๊บกรณีที่ฟิล์มจะใช้กับแบตเตอรี่สามเซลล์ที่ฟิล์มกำลังจะชาร์จอยู่นะคะอันนี้เราเสียบปลั๊กเรียบร้อยนะคะใส่ขั้วนี้เข้าไป ใส่ขั้วบวกเข้าไป อ่า จะเห็นว่าหน้าจอนะคะก็จะมีการขึ้นแบบนี้นะคะ LiPo ชาร์จนะคะตอนนี้นะคะแต่ว่ามันเป็นโหมดที่เราจะต้องเลือก พอเราเลื่อนไปที่ลูกศรขวานะคะมันจะขึ้นแบบนี้ charge balance fast charge storage discharge อ่าก็จะเห็นประมาณนี้นะคะแล้วก็มีให้เลือกเป็นหนึ่งเซลล์สองเซลล์สามเซลล์สี่เซลล์อะไรป้าว่าไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองเสียบตรงนี้ดูนะคะก้อนนี้ เป็นสองเซลล์ อ่าดูเป็นตัวสามเซลล์นะคะ ซึ่งฟิล์มจะชาร์จแบบ balance นะคะให้มันมีค่าเฉลี่ยที่เท่ากันหรือว่าจะเป็น fast charge เลยก็คือมันจะยิงประจุเข้าไปตรงๆนะคะแต่ถ้าถ้าเราไม่ได้รีบนะคะก็ใช้เป็น ไม่แน่ใจว่าการ balance กับ การ fast charge อันนี้คือเป็นสามเซลล์แล้วก็เสียบไปที่ช่องสามเซลล์นะคะ เราก็ทำการเลือกเป็นโหมดที่เราจะใช้นะคะซึ่ง ในที่นี้ฟิล์มจะใช้เป็น balance นะคะ กดปั๊บแล้วมันก็จะให้เลือกประจุนะคะซึ่งก้อนนี้ของฟิล์มอ่ะมันจะอยู่ที่ สามสิบสี่ สามสิบสี่ เก้าสาม ยี่สิบเจ็ดได้น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด แอมป์นะคะแต่ว่า น่าจะคือฟิล์มมันจะชาร์จแบบไม่ได้เร็วมากนะคะก็จะใช้เป็น ประมาณ สอง แอมป์แล้วกัน หนึ่งถึงสอง แอมป์นะคะกดไปปุ๊บ แล้วเราก็เลือกตรงนี้นะคะให้มันเป็น สามเซลล์ตามแบตเตอรี่ที่ที่เราใส่เข้าไปสามเซลล์ก็ สี่จุดสองคูณสาม สี่ สามสิบสอง อ่า สิบ สิบเอ็ดจุด เต็มมาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะคะแล้วก็กด enter กดค้าง กดค้างปุ๊บ มันให้ confirm ด้วยการกด enter ก็คือปุ่มขวาสุดนะคะมันก็ทำการชาร์จ ในระหว่างที่ทำการ balance เราก็จะมาเช็คตรงนี้นะคะ อ่าตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่มีอยู่ที่สี่ สี่โวลต์ เต็มมันก็จะเป็นเซลล์ละ สี่จุดสอง โวลต์นะคะอันนี้ก็ใกล้เต็มแล้วแหละ เอาไปเล่นนิดหน่อยนะคะกดหยุด กดหยุดเรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ทำการ ถอดแบตเตอรี่ออกมา เออไม่ใช่สี่เราต้องถอดจากขั้วเนาะตรงนี้ก่อนปึ๊บ แล้วก็ถอดจากตรงนี้ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้ามันเป็น สามเซลล์เหมือนกันนะคะ แต่มันเนี้ยมันคือความจุที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ มันจะไม่เหมือนกันเนาะสามเซลล์ก้อนนี้กับสามเซลล์ก้อนนี้นะคะ มาดูเป็นตัวหนึ่งเซลล์นะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่หนึ่งเซลล์ไม่ไม่ได้วัดความจุดู ใส่เข้าไปในช่อง เจ เอส ที ซึ่งตัวนี้มันเป็นสาย เจ เอส ที มา มีแค่สายเดียว เราก็ทำการชาร์จ อ่าเป็นเป็นชาร์จ ปกติ เราก็เลือกประมาณหนึ่งแอมป์พอก็เล็ก อืม รู้สึกเซลล์เดียว อ่ามีอยู่ โอเค กดค้างเหมือนเดิม กด enter นี่คือการชาร์จแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกระแสมันเข้าหนึ่งแอมป์นะคะ แล้วก็โวลต์เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ น่าจะอยู่ที่สี่แอมป์แล้ว นะคะ กด stop แค่นี้นะคะ ก็คือมันก็จะมีสายตามประเภทของมันที่เราอาจจะต้องทำการเรียนรู้ว่าเราจะต้อง ซื้อสายแบบใดมาเสียบนะคะ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็มันใช้งานมาง่ายนะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเลยนะคะ จบการรีวิวนะคะ iMAX B หก เอ ซี นะคะ Dual Power นะคะ ก็ชาร์จได้ถึง หก เซลล์เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ